พลเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช 2568 วันนี้เวลา 15:46 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจแทนพระองค์เนื่องในการพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช 2568 ณ วัดพระศรีรัตนศาสดารามและหอพระนากในพระบรมมหาราชวัง เมื่อเสด็จถึงวัดพระศรีรัตนศาสดารามเสด็จขึ้นชานหน้าพระอุโบสถประทานพระวโรกาสให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตรักษาราชการผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเฝ้ากราบทูลรายงานเครื่องราชสักการะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศพระราชทานให้กระทรวงมหาดไทยเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาปูชนียสถานสำคัญต่างๆจากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถไปยังหน้าธรรมาสศิลา ทรงพระสุรายฉีดสงและทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระพุทธเลิศล่านภาลัยแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ทรงคม แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาสศิลาทรงกราบ ต่อจากนั้นเสด็จไปยังหอพระคันธารราชทรงพระสุรายทรงพระพุทธคันธารราชแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งเสร็จแล้วทรงพระดำเนินไปยังหอพระราชกรมานุสรณ์ทรงพระสุรายทรงพระพุทธรูปปางประจำรัชกาลพระมหากษัตริย์กรุงสุโขทัยพระพุทธรูปปางประจำรัชกาลพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาและพระพุทธรูปปางประจำรัชกาลพระมหากษัตริย์กรุงธนบุรีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง จากนั้นเสด็จไปยังหอพระราชพงศานุสรณ์ทรงพระสุรายทรงพระพุทธรูปปางประจำรัชกาลพระมหากษัตริย์กรุงรัตนโกสินทร์ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง แล้วทรงพระดำเนินไปยังพระศรีรัตนเจดีย์ทรงพระสุรายทรงพระพุทธเจดีย์ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองน้อย จากนั้นเสด็จขึ้นพระมณฑปทรงพระสุรายทรงพระไตรปิฎก ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งแล้วทรงพระดำเนินไปยังซุ้มจรนำปราสาทพระเทพบิดรทรงพระสุรายทรงพระพุทธรูปเทพบิดรและพระพุทธรูปบริวารทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังต้น นิโครทะซึ่งเป็นต้นไม้ในพุทธประวัติทรงพระสุรายฉีดสงต้นนิโครทะทรงจุดธูปเทียนเครื่องท้ายที่นั่งเสร็จแล้ว ทรงพระดำเนินไปยังพระวิหารยอดทรงพระสุรายทรงพระพุทธรูปแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังหอพระมณเฑียรธรรมทรงพระสุรายสงพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระพุทธบาทจำลองทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย จากนั้นเสด็จไปยังหอพระนากทรงพระสุรายทรงพระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย แล้วทรงทอดผ้าคู่พระสงฆ์สดับปกรณ์พระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวพระอัฐิสมเด็จพระบวรราชเจ้ากรมพระราชวังบวรสถานมงคล4พระองค์ ทรงทอดผ้าคู่สำหรับพระอัฐิพระราชวงศ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก สำหรับวันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยมาแต่โบราณโดยนับวันเดือนปีทางจันทรคติซึ่งในรัชกาลปัจจุบันทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชพิธีสงกรานต์ให้เหมาะสมกับกาลสมัยแต่ยังคงรักษาความสำคัญของราชประเพณีโบราณอันดีงามไว้โดยครบถ้วน